FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ และเป็นวันที่ FC หลายท่านได้พักผ่อนนะครับ ผมให้ชมพระปิดตาองค์สำคัญและได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับรายการพระเครื่องของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ รายการที่สำคัญนี้นะครับ ก็คือพระปิดตาจัมโบ้นะครับ เนื้อผงผสมเกสรนะครับ ตอกโค๊ตตรงตะกรุดเงิน 1 ดอกนะครับ ที่ปรากฏเห็นนะครับ ด้านหน้านะครับขององค์พระประทับองค์พระปิดตาเต็มองค์นะครับ เต็มองค์แล้วก็มีตะกรุดเงินนะครับ ตอกโค๊ตอยู่ที่ด้านล่างฐานขององค์พระตามที่ FC มองเห็นนะครับ เป็นพระปิดตาที่เนื้อสวยมากๆนะครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับ ตอกโค๊ตตะกรุดเงินนะครับ ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ผมให้ชมด้านหลังเหรียญเป็นลายพระนะครับ นามนะครับ เป็นลายพระนามาภิไธยนะครับ ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ซึ่งจารึกอยู่ตรงด้านหลังองค์พระนะครับ จารึกข้อความวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ มีความมัน มีความวาว มีน้ำหนักนะครับ และมีมวลสารว่านผสมเกสรนะครับ ที่รวมตัวกันแน่นนะครับ และคมชัดศักดิ์สิทธิ์และนิยมมากๆนะครับ สำหรับพระปิดตาจัมโบ้รายการนี้นะครับ FC ท่านใดที่มีความศรัทธาพระเครื่องของวัดบวรนิเวศวิหาร และพระเครื่องของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช และศรัทธาในพระปิดตานะครับ องค์นี้นะครับ ติดต่อ รีบติดต่อนะครับ ได้โดยตรงที่เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ผมยินดีที่จะเปิดแบ่งบูชาให้ FC ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ